สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้า/บ่ายนะคะ ประจำวันที่ 25 กรกฎาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 6 กับ 9 50 51 52 56 58 59 80 81 82 85 86 89 582 693 182 982หรือจะจับคู่ก็ 5665 8998 5885 6996 เนาะ 6886 เนาะ 268 951 ทางนี้ 8 กับ 2 ทางนี้ 6 กับ 8 ก็ 268 591 195 เนาะ ต่อไปบ่าย 8 กับ 1 2 กับ 5 80 81 82 84 85 10 11 12 15 18 815 582 142 451 จับคู่ก็ 5885 2552 5115 5885 เนาะ ก็ขอให้ทุกโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ 815 692 582 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ